กล้องงานมีไหมตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเรายืนตรงนี้แล้วเรายืนขึ้นมานะฮะ ได้ครับผม หนึ่งรูปนะฮะ แน่นอนนะว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับ กับความสนุกของ วันยกช่องอร่อยทั่วไทยนะครับเอาล่ะกล้องงานต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นหมดนะฮะ ผมย้ำนะใครได้ยินเสียงพัดโตอยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากความสนุกบนเวทีแล้ว ความอร่อยคือมันแน่นมากจริงๆ ลงมาหาซื้อของกินกันได้ ไม่ว่าจะกินที่นี่หรือซื้อเป็นของฝากกลับบ้าน เยอะจริง ๆ ครับ ลงมาลุยด้วยตัวท่านเองเลย เรียบร้อยไหมฮะ อะไรนะ หล่อมาก เอาดังกว่านี้ ว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคีนแมทธิวและซานต้าครับ ขอบคุณมาก ขอให้เรตติ้งปังๆนะ เจ็ด กันยายนตอนแรกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกับ The Hidden Moon หรือว่าเดือนพรางนะครับ เจ็ด กันยายนนี้ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ความสนุกของเราเดินทางมาเรื่อยๆครับ แต่แน่นอนผมย้ำเสมอว่า
ราคาปกติ หนึ่งร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอซื้อ หนึ่ง แพ็คยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกันไปด้วยเลยนะคะ แต่วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนมาร่วมเล่นกันด้วย รับรางวัลกันไปเลยค่ะ คนละ หนึ่ง เซตมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในเซตเนี่ยจะมีถุงผ้าเสื้อแล้วก็ร่มแจกไปให้ด้วยนะคะ แค่ตอบคำถามง่ายๆ ถ้าเมื่อกี้ใครฟังอยู่ตอบคำถามได้แน่นอนค่ะคำถามแรกนะคะคือโสมโอทีขวดใหญ่ราคาเท่าไหร่ มีใครตอบได้ไหมคะ เท่าไหร่นะคะ สิบ บาท รับรางวัลกันไปเลย คุณแม่สะดวกขึ้นมาบนเวทีไหมคะ สะดวกขึ้นมาบนเวทีไหม เดี๋ยวแจกเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต่อไปมีใครจำสโลแกนของทางโสมโอทีบ้างได้บ้างไหมคะ พูดไปตอนแรกเลย คุณพี่ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมคะ
โสมโอทีท้าให้ลองอร่อยจริง
สุดยอดไปเลยค่ะ รับรางวัลกันไปเลย แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษของทางโสมโอที ราคาเท่าไหร่ โปรโมชั่นอะไร ง่ายๆ หนูพูดไปแล้ว โปรโมชั่นพิเศษของทางทางเรา หนึ่งแพ็คเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ แปดสิบเจ็ด บาท เดี๋ยว ฝากไปด้านหลังเลยนะคะ พี่เสื้อขาวท่านนั้นค่ะ อ่าจบไปแล้วนะคะจากกิจกรรมจากโสมโอทีอย่าลืมแวะไปเติมพลังจากโสมโอทีกันได้เลยนะคะโสมโอทีท้าให้ลองอร่อยจริงขวดใหญ่สิบบาทขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโสมโอทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปสนุกที่บูธได้ มีให้ชิมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วาวซ่ามาก ไปต่อเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกาแฟแคทเธอรีนครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าสู่งานนะคะ วันยกช่อง อร่อยทั่วไทยขออภัยด้วยค่ะ แคทเธอรีนมาแล้วนะคะสำหรับเครื่องดื่มแคทเธอรีนนะคะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ มีในส่วนของกาแฟค่ะ โกโก้แล้วก็ชาไทยค่ะ ในส่วนของกาแฟของแคทเธอรีนนะคะ บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับสายสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ากาแฟของเรานะคะ ไม่ใส่ในส่วนของครีมเทียมนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีในส่วนของชาไทยอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะโกโก้ของเรานะคะ บอกเลยค่ะว่ามีสารสกัดนะคะ จากใบแปะก๊วยค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของความจำนะคะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะมาในส่วนของราคาพิเศษนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่า ซื้อนะคะในส่วนของสินค้าของเรานะคะสองแพ็คค่ะรับกันไปเลยค่ะ กับกระเป๋านะคะสุด limited นะคะ และยังมีในส่วนของแก้วเช็คเช็คค่ะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ เรามีในส่วนของกิจกรรมเกมค่ะ มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ ขอสามท่านนะคะ ขึ้นมาบนเวทีค่ะ มาเล่นเกมนะคะ ตอบคำถามค่ะ วันนี้นะคะ ขอสามท่านเลยนะคะ ตอนเลยค่ะมาเล่นเกมกับพี่มาเร็วมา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 หนึ่งท่านนะคะ มาค่ะ ขอครั้งที่สองด้วยนะคะ มาคนสวยสองคนเลยไหมมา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 น้องน่ารักนะขออีกหนึ่งท่านค่ะ มีผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะ จะมาแข่งกับน้องๆไหมคะเอาเอาเอา ขออีกหนึ่งท่านอ่ะถ้าเกิดยังไม่มีนะคะ ขอเล่นเกมนะคะ กับน้องสองท่านนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ คนสวย
ชื่อนิดค่ะ
ชื่อน้องนิดนะคะอ่ะน้องนิดนะคะ แล้วน้องอีกท่านนะคะ ชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้ำ
น้องน้ำนะคะน่ารักทั้งคู่เลย วันนี้ค่ะ พี่มีคำถามมาให้ ถ้าน้องตอบถูกนะคะ พี่ให้เลยกระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็แก้วหนึ่งใบนะคะ วันนี้เป็นงานอะไรคะ
วันยกช่องอร่อยทั่วไทย
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ รับไปเลยค่ะกับกระเป๋านะคะ น้องน้ำค่ะ พี่ขายเป็นเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีสามอย่าง มีอะไรบ้างคะ น้องน้ำรู้ไหม
กาแฟชาไทยโกโก้
ถูกไหมคะ เอาถูกค่ะ รับไปเลยค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ใครที่มีรูปภาพในโทรศัพท์นะคะเยอะที่สุดค่ะ มาเริ่มที่หนึ่งรูปเลย ใครรูปภาพเยอะที่สุดนะคะ รับไปเลยค่ะ ในส่วนของ gift set นะคะ วันนี้ค่ะ แก้วหนึ่งใบถูก หมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสามค่ะ ใครมากกว่าหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสามเท่าไหร่คะ หมื่นห้าค่ะคะแนนหมื่นห้านะคะ ใครมากกว่าหมื่นห้าไหมคะ สามหมื่นสองค่ะท่านนี้สามหมื่นสองนะคะ ใครมากกว่าสามหมื่นสองไหมคะ มีไหมเอ่ย สามหมื่นสามทางนี้บอกว่าสามหมื่นสามเอาขิงแล้วนะสามหมื่นสามทางนี้ค่ะ หกหมื่นใครมากกว่าหกหมื่นรูปไหมคะ หกหมื่นรูปโอ้โหคุณพี่ลบบ้างไหมคะลูกคะ ไม่ได้ลบเลยหกหมื่นรูปนะคะครั้งที่หนึ่งค่ะหกหมื่นรูปครั้งที่สองค่ะหกหมื่นรูปครั้งที่สามขออนุญาตยกรางวัลให้เลยนะคะคุณพี่ไม่เคยลบภาพเลยเครื่องโทรศัพท์กี่จิกคะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ และเกมสุดท้ายค่ะใครที่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดโอ้โหจำไม่ได้เลยค่ะสามสิบเอ็ดนะคะใครที่เลขบัตรประชาชนนะคะลงท้ายด้วยเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งค่ะมีเลขสามเลขหนึ่งในบัตรประชาชนค่ะวันนี้มีไหมคะมีไหมเอ่ยมาเลยคนนี้เลยโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ ให้ท่านนายกก่อนนะคะขออนุญาตเน้นย้ำนะคะในส่วนของโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะซื้อในส่วนของแคทเธอรีนนะคะสองแพ็คนะคะรับกันไปเลยค่ะกับถุงนะคะหนึ่งใบค่ะและยังมีในส่วนของแก้วเช็คเช็คอีกด้วยค่ะและหากท่านไหนนะคะอยากจะลองชิมนะคะในส่วนของกาแฟค่ะโกโก้หรือว่าชาไทยค่ะขอแวะเวียนเลยเชิญนะคะที่บูธแคทเธอรีนนะคะสีส้มๆแบบนี้เลยค่ะและตอนนี้นะคะก็ขอนะคะพักเสียงประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะแล้วเจอเจอกันใหม่รอบหน้าค่ะสำหรับรอบนี้นะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงกับแคทเธอรีนด้วยครับขอบคุณนะครับแต่แน่นอนว่าบูธยังไม่ได้ไปไหนนะ
ไม่ไปไหนค่ะ
อยู่กันยาวๆจนถึงห้างปิดและถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครได้ยินเสียงพัดโตผมย้ำนะว่า เรามีความอร่อยรอคุณอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากของกินจากพ่อค้าแม่ขายตรงนี้ยาวไปจนถึงตรงกลางของเซ็นทรัลนครปฐมเลยนะครับรวมไปถึง บูธสินค้าและบริการจากผู้สนับสนุนของเราทุกๆเจ้าด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเพราะว่าพวกเขาทำให้เราได้มาเจอกันแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับ กับวันยกช่องอร่อยทั่วไทยด้วยทีมนักแสดงและศิลปินจากช่องวันสามสิบเอ็ดของเรานะครับอย่ารอช้าครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องแนทอนิพรพี่โตโน่ภาคินพี่ตงตงและพี่กันนภัส